สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอจาก YouTube KamonWay นะครับผมวันนี้นะฮะจะมาดูวิธีการจัมป์เลเวล 99 นะครับผมสำหรับใครที่ลงทะเบียนกิจ 150 ไม่ทันนะครับผมเอาใบ 99 ไปจัมป์ก็ยังดีนะฮะสำหรับใครที่เข้ามาดูครั้งแรกนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับการจัมป์เลเวล 99 นะครับผมมันเป็น Code item แจกฟรีนะครับผมใช้ได้ทุก ID เลยไม่ต้องแบบคนลงทะเบียนก็ได้นะครับผมก็คือใครที่แบบพลาดลงทะเบียนไม่ทัน 150 ไม่ได้ใช่ไหมคุณก็เอาไอ้ code item อันนี้นะครับผมไปใส่ในเว็บนะฮะแล้วก็จะได้ตั๋วจัมมาอ่ะสำหรับโค้ดนะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นหน้าจอไว้ให้ละกันนะครับผมและเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเอาโค้ดไปใส่กันก่อนนะครับสำหรับตัวโค้ดนะครับผมให้เข้ามาที่เว็บของ Class 3นะครับ ro.genjoy.in.th นะครับผมเมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยคุณก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับจะเจอ item code นะฮะก็กด Copy ตรงนี้ไปนะครับผมแล้วคุณก็กดเติม item code ตรงนี้เลยนะฮะมันก็จะเข้ามาถึงหน้านี้นะครับผมจากนั้นนะครับผมก็เลือกเป็นเซิร์ฟคัส3นะฮะอันนี้โอเคมาถึงตรงนี้เนี่ยก็เลือก ID เกมนะครับผมเลือกเซิร์ฟเวอร์นะครับว่าจะเอาเซิร์ฟไหนนะครับเซิร์ฟทอกับ Chaos Chaos เนี่ยจะคนเยอะกว่านะครับแล้วก็ใส่ code number เมื่อกี้เข้าไปเนี่ยก็กดCtrl V เพื่อเอาที่ Copy ไว้มาวางนะครับผมแล้วก็กดติ๊กตรงนี้เป็น not robot นะครับแล้วกดถัดไปนะครับโอเคเมื่อเราเติมโค้ดเสร็จนะครับมันจะขึ้นเครื่องหมายติ๊กถูกแบบนี้ก็แสดงว่าเสร็จแล้วนะครับอ่ะเข้าไปดูในเกมได้เลยนะครับเมื่อเข้ามาในเกมนะครับผมก็ให้ไปดูที่จดหมายตรงนี้โลเด็กนะครับถ้าใครไม่มีขึ้นจดหมายตรงนี้นะครับให้กดแท็บตรงนี้แล้วก็เลือกว่าจดหมายนะครับผมเข้าไปที่แท็บประกาศนะฮะในแท็บประกาศนะครับผมคุณจะเจออันนี้ครับผม 4 year anniversary นะครับผมเข้ามาเนี่ยคุณจะได้อันนี้ครับผม 4 year anniversary jumping event นะครับก็กดรับเข้ามานะฮะแล้วก็ปิดจดหมายเข้าไปนะฮะคุณจะได้อันนี้มานะครับผมตั๋ว jumping level 99/70 นะครับผมแล้วก็อย่างหนึ่งนะครับสำคัญมากๆเลยก็คืออย่าลืมว่าเช็คด้วยว่าคุณมีกล่องอันนี้นะครับผม booster pack นะครับผมเพราะว่าถ้าคุณไม่มีกล่องอันนี้แสดงว่าเป็นตัวเก่ามันจะไม่ร่วมกิจ 4 ปีรอบนี้นะครับผมคุณต้องเป็นตัวที่สร้างใหม่เท่านั้นแล้วก็มารับไอ้ตัวตั๋ว jumping อันนี้นะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวไปดูวิธีการจัมป์กันนะครับสำหรับวิธีการจัมป์นะครับเดินออกมาก่อนเลยนะฮะแล้วเราก็เดินออกซ้ายไปนะครับผมไปที่เมืองอิสลูดนะครับผมเมืองนักดาบนั่นเองนะฮะ เดินลงมานะครับ เดินปุ๊บ โอเคพอมาถึงตรงนี้นะครับผมก็เดินออกซ้ายมาเลยนะฮะ แล้วคุณจะเจออย่างนี้ครับผม jumping event นะครับผมก็ถือตั๋วมานะฮะ กดคุยกับเขานะครับเลือก jumping level 99 นะฮะช่วยจัมป์ข้าหน่อยนะครับผมตรงนี้คุยช้าๆเพราะว่ามันต้องเลือกอาชีพนะครับ enter รัวๆเนี่ยคุณจะได้ Lord Knight เลยนะฮะซึ่งตั๋ว jumping เนี่ยจะเป็น high class level 99 job 70 นะครับผมตัวนี้ของผมจะเล่นเป็น sniper นะฮะ ก็เลือก sniper ไปนะครับผม มั่นใจแล้วนะฮะ มันก็จะกลายเป็น High Novice Job 10 นะครับผมแล้วคุณก็กด Alternate S ขึ้นมา Up Skill ก่อนกด Apply นะครับ แล้วก็กดคุยอีกทีนึงนะครับผมเลือก Jumping 99 เหมือนเดิมนะครับช่วยจำด้วย เขาก็จะเปลี่ยนอาชีพให้เราเป็น High Archer นะครับผมแล้วก็กดคุยเลือก Jump 99 อีกทีนึงนะครับ มันก็จะเป็น High Archer Job 50 ใช่ไหมมาถึงตรงนี้เนี่ยเรา Up Skill ก่อนเลยนะครับมันบังคับ Up Skill นะไม่ Up ไม่ได้เดี๋ยวเปลี่ยนอาชีพไม่ได้นะครับ ก็ Up ไปนะครับ High Archer ชึบอ่ะมันจะได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็กด apply นะครับผม ปึ๊บอ่ะแล้วก็กด jumping 99 อีกทีหนึ่งนะฮะ โอเคจะเป็น sniper แล้วนะครับผมก็กด jumping 99 ด้วยนะฮะปึ๊บจะกลายเป็น sniper job 70 นะครับผม เท่านี้ก็ครบแล้วนะครับผมสำหรับ ใบ jumping 99 นะครับผมอ่ะของผม sniper ผมอัพประมาณนี้แหละนะฮะ โอเคอ่ะเรียบร้อยพอมาถึงตรงนี้นะครับผมเราก็แวะขายของสักเล็กน้อยนะครับผมสำหรับใครที่จะเปลี่ยนอาชีพคลาส3นะครับผมแล้วแบบไม่อยากเปลี่ยนเองบางอาชีพมันเปลี่ยนยากนะครับเช่นกิโยตินอย่างเงี้ยเปลี่ยน3ชั่วโมงแบบบังคับรอด้วยนะครับผมหรือว่า ranger อย่างเงี้ยถ้าแบบเปลี่ยนครั้งแรกนี่จะงงๆหน่อยค่อนข้างยากหรือว่า SC ที่มันไปหลายที่นะครับผม ขอแนะนำให้รู้จักกับนี่ครับผม นวัตกรรมใบเปลี่ยนคลาส3นะครับผมใครจะซื้อนะครับผมสามารถซื้อได้ cash shop หน้าที่2นะครับผมหมดอันนี้นะฮะ Third Test Pass นะครับผมโดยแนะนำว่าเติมเงินผ่านลิงก์เทปทูนะครับคุณได้ใบเปลี่ยนอาชีพกรเวได้ค่าขนมนะครับผมก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกท่านด้วยนะครับผม เทพทู .com เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้คุณได้บัตร KamonWay ได้ค่าขนมที่สำคัญนะครับตอนนี้มีโปรเติมเลเซอร์พินด้วยนะครับผมซื้อบัตรเลเซอร์พิน500หรือว่าสะสมให้ได้ 1,500 เนี่ยคุณจะได้บัตร skip level นะครับผม skip level 160ขึ้น170หรือว่า skip level 180ขึ้น190ได้เลยนะฮะอ่ะเราก็จะเอาตัวที่เป็นอาชีพนะครับผมอัพ skill ให้ครบนะครับแล้วก็แกะใบ Third Test Pass มานะครับผมจากนั้นนะครับไปที่ห้อง NPC Cash Shop นะครับตามเมืองต่างๆนะครับ ที่พายอนอย่างเงี้ยก็จากคาฟ้าเดินขึ้นมาหน่อยนึงนะครับผม Cash Shop Guide นะครับโอเคมาถึงก็เดินออกขวาไปเลยนะฮะ แล้วคุณก็จะเจอกับ Valkyrie ตัวสีขาวนะครับกดคุยนะครับเลือกทำการเปลี่ยนอาชีพนะครับ เท่านี้เราก็จะได้ Ranger job 1แล้วนะครับผมมาถึงตรงนี้เนี่ยมันยังไม่มีของอะไรให้นะครับผมคุณก็ทำการแกะกล่องอะไรนะครับผมแกะออกมานะครับผมปึ๊บ15 30 40 50 60 70 80 90นะครับผมแต่ว่ากล่อง100มันมีอาวุธมีของสวมใส่อยู่นะครับผมดังนั้นเนี่ยถ้าใครมีเลือดเลดิกนะครับผมก็กดเลือดเลดิกได้เลยนะครับเพื่อให้มันเลเวล100นะฮะเลือดเลดิกนะครับผม Miracle Medicine นะครับผมจะเพิ่ม EP ให้เรานะครับถ้าใครมีก็กดเลยจะได้ไปเลเวล100แล้วก็ไปเอาของทีเดียวนะครับแต่ถ้าใครยังไม่เลเวล100นะครับผมก็แนะนำว่าไปหาตี้นะครับผมกด Ctrl Z ขึ้นมานะฮะ แล้วก็ไปหาตี้เลเวล99ก็จะมีพวกลิงไฟอะไรพวกนี้ให้เก็บเลเวลอยู่นะครับ แล้วก็กินมาเลยนะครับผมเพื่อความสะดวกนะครับเราก็จะได้เลเวล100ใช่ไหม เราก็แกะกล่องเลเวล100ได้นะครับผมกล่องเลเวล100เนี่ยมันก็จะให้ตั๋ว แลกอาวุธแลกชุดเกราะนะครับผมแล้วก็ใบข้าม quest มานะฮะแล้วก็หมวก Beating Level นะครับผมก็กดแว่นขยายส่องเอาก็ได้นะฮะแบบนี้ นี่มาแล้วนะครับผม ไปแลกของนะฮะวิธีการไปแลกของเนี่ยก็ไปที่ใต้พอนเตล่านะครับผม สำหรับใครที่เดินมาใต้พอนแล้วไม่เจออะไรเลยไม่เจอคนเลยนะครับผมแสดงว่าคุณอยู่คนละ channel นะครับให้เดินเข้าพอนเทล่าก่อนนะฮะจากนั้นก็เดินออกมาจากพอนเทล่าอีกรอบหนึ่งนะครับคุณจะเจอกับฝูงประชากรแล้วตรงนี้นะครับผมตรงนี้เนี่ยเป็น NPC รับตั๋วอาวุธ booster แล้วก็ชุดเกราะ booster นะครับผมจะได้ตั๋วอยู่2ใบก็คืออาวุธ booster กับชุดเกราะใช่ไหมครับ แรกที่ตัวนี้ครับผมเหมียวเหมียว Booster Shop นะฮะเราต้องการอะไรอาวุธ booster weapon นะครับผมแล้วก็เลือกของอาชีพตัวเองนะครับผมอย่างตัวนี้เป็น Ranger เนี่ยก็เป็น class Archer ใช่ไหมก็เลือก Archer ครับผม ก็จะมีอาวุธให้เลือกนะครับของผมมันใช้เป็น Sharp Bow นะครับก็คือธนูของสาย Focus Arrow นั่นเองนะฮะก็เลือกมานะครับผมมันก็จะกินตั๋วเราไป1อันนะฮะเสร็จแล้วนะครับผมสำหรับตั๋ว Booster Armor นะครับผมก็เหมียวเหมียว Shop เหมือนเดิมนะครับเลือกเป็น Booster Armor นะครับผมมันก็มีเซต Attacker นะครับผมเซต Range เซต Elemental เซต Defang นะครับผมซึ่ง2อันบนเป็นของสายกายภาพ2อันล่างเป็นสายเวทนะครับอันนี้แล้วแต่สายของตัวคุณเองนะครับว่าอาชีพนั้นมันมีแนวทางการเล่นแบบไหนนะครับผมของผมก็เอา Attacker ไปก่อนแล้วกันนะฮะ ปึ๊บ โอเคแกะออกมานะครับผมมันจะได้นี่ครับผมเสื้อมัฟรองเท้าแล้วก็ประดับข้างหนึ่งนะครับผมแบบนี้นะฮะ แล้วก็มีอีกอันนึงก็คือแลก Shadow Booster นะครับผม Shadow Equipment อันนี้เลยนะฮะ ตรงนี้เนี่ยมันจะใช้เหรียญ Booster Coin นะครับผมซึ่งถ้าเราแกะกล่องมาแล้วเนี่ยเราจะมีเหรียญ Booster Coin อยู่นี้นะครับผมซึ่งของผมเนี่ยก็โยนเข้าไปนะครับผม นี่ครับวิธีการซื้อนะครับอันนี้แล้วแต่อาชีพนะบางอาชีพอาจจะไม่ได้ใช้ Shadow Booster นี้อาจจะใช้ Shadow แจกอันที่เป็น ตัวนี้ก็ได้ครับผม Shadow เก่านะครับผม Transcendent นะครับผมแต่ว่าบางอาชีพก็มาใช้ Shadow ใหม่นะครับเป็น Shadow อาชีพของตัวเองนะครับของผมก็ Ranger ใช้นี้ไปก่อนเพราะว่าจะเอา Arrow Storm มาใช้เล่นๆนะครับระหว่างที่มันยังยิงทีเดียวตายอยู่นะฮะ ก็ซื้อมานะครับผมแล้วก็ใส่เข้าไปนะฮะ โอเคในการซื้อเนี่ยมันจะใช้90เหรียญนะครับเหรียญเหลืออยู่เนี่ย122นะครับผมยังไม่พอนะครับ122เสร็จเนี่ยตีบวกอาวุธต่อนะครับผมเราสามารถตีบวกอาวุธฟรีได้ด้วยนะครับด้วย NPC ตัวนี้ Refine Booster Weapon นะครับผมก็อัปเกรดอาวุธไปนะครับ นี่ ใครจะเอาแนะนำว่าให้ได้สักบวก11นะครับผมอย่างน้อยนะครับอย่างดีก็บวก13ไปเลยนะฮะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเคาะไปบวก4ยังชิวๆนะครับผมมันใช้เหรียญบวกนะครับผมไม่มีแตกด้วยเต็มที่ก็แค่เสียเหรียญเปล่าๆไปแค่นั้นเองนะฮะ6 7นะฮะ8นะครับ9นะฮะ อันนี้คือตีแตกนะครับผมก็แค่เสียเหรียญเปล่าๆไปนะครับผม10แล้วนะครับ เฮ้ย11ต้องมาแล้วไหม ปึ๊บปึ๊บอ้าวแตก 11นิดหน่อยดินะครับผมโอ้ยัง10อยู่นะครับนี่แกกินเหรียญใช่ไหมเนี่ย ยัง10อยู่เหลืออยู่80เหรียญแล้วนะฮะ ยังแตกอีกนะครับสงสัยมันใกล้มือ NPC ไปหรือเปล่านะครับเราขยับออกมาอีกหน่อย ตีเข้าไปครับปึ๊บปึ๊บ บวก10ขึ้น11นี่โอกาส 25% เลยนะครับผม1ใน4ใครเห็นก็บอกว่าติดติดแล้วนะครับเหรียญเหลือ70นะครับผมไปดีครับ13ฟึบยัง11อยู่นะฮะ ยังไม่ยังเหรียญมันยังเหลือต้องขยี้ให้หมดนะฮะ12แล้วอีกคลิกเดียวคลิกเดียว12หมดได้วะยังอยู่อีก50เหรียญ12ไม่ได้อีกนะครับ ใจมันยังสู้นะครับผม12ไปด้านนู้นบ้างนะครับ ด้านนี้อาจจะไม่ดีนะครับมุมนี้อาจจะไม่สวยนะครับผมไปมุมซ้ายหน่อย ปุ๊บ ยัง12อยู่นะครับผม12ขึ้น13มันใช้ทีละ5เหรียญ5เหรียญนะครับ13แล้วเห็นไหม เฮ้ยก็ไม่ยากวะนะฮะ easy นะครับผม เห็นไหมธนูบวก13เนียนกริปนะครับผม พอตีบวกเสร็จนะครับถ้าเหรียญมันยังเหลืออยู่นะฮะ เราก็ไปซื้อเม็ดเสริม option นะครับผมกดอันนี้ครับผม Booster Call นะครับเรียกออกมา นี่ เรียกร้านค้าเหรียญนะครับผม มันจะมีเม็ดอันนี้นะครับผมเม็ด Modify Booster นะครับผมใช้ทีละ5เหรียญนะฮะกดมา ปุ๊บเดี๋ยวก่อนต้องถอดธนูก่อนนะครับผม นี่แล้วเราก็โยนธนูเข้าไปนะครับเม็ดสีเหลืองมันคือสายกายภาพ ส่วนเม็ดสีม่วงนะครับผมเป็นสายเวทนะครับอันนี้ก็เอาเม็ดสีเหลืองมา off ปุ๊บ ได้เป็น Shadow 18ว่ะจบแล้วปะนะครับผมโอ้โหทีเดียวติดของดี Shadow 18% ตีได้หลายตัวอยู่นะครับผมจบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับการจัมป์เลเวล99 ของเรานะฮะเอาเหรียญมาถลุงซะยับเลยนะอ่ะโอเคนะครับผมก็เดี๋ยวรอแกะกล่อง110ก็จะไปเอาหมวกมังกรอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็อย่าลืมเก็บเหรียญกันไว้ด้วยนะครับเพราะเราต้องใช้เหรียญในการเอามา off คอร์สหัวมังกรนะครับผม off คอร์สหลังอะไรพวกนี้นะครับผมก็ เก็บมาหน่อยแล้วกันถ้าเก็บไม่พอเนี่ยก็อย่าลืมไปดูคลิปวิธีการหาเหรียญ Booster Coin ได้นะครับผมโอเคครับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลาคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับช่วง Kamonway ขายของสำหรับใครที่อยากสนับสนุน Kamonway นะครับก็กดจอยกดเข้าร่วมข้างปุ่ม Subscribe ได้เลยนะครับผม20 บาท 50 บาทเท่านั้นนะครับผมเป็นการสนับสนุน Kamonway ให้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับใครที่ไม่สะดวกนะครับสามารถกด Super Thanks มาเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้นะครับผมแล้วก็สามารถเลือกเงิน donate ได้เลยนะครับนอกจากนี้นะครับยังสามารถคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้อีกด้วยนะครับยังไงก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับขอบคุณมากครับ